ครับผมสวัสดีครับผมงานวันนี้นะครับผมนนท์ครับผม คนเอ้ย คนงานกำลัง ถอนกล้ากันอยู่นะครับผมนู่นนะครับ ครับใครมาอีกเนาะใครมาอีกเนาะพนักงานลกกาบ่เนาะ อ่างานวันนี้ก็คือถอนกล้าช่วงเช้านะครับผมพอช่วงบ่ายก็จะให้ดำนานะครับเพราะว่ากล้าอ่าต้นกล้าไม่พอนะครับผมเพราะว่าคนงานมาเยอะนะครับ คนงานมาเยอะเวลาดำนาแล้วมันจะไม่ทันนะครับผม ก็ให้ถอนกล้าก่อนนะครับ เดี๋ยวชิดก็นั่นแหละช่วงบ่ายเขาจะถอนกล้านะครับให้คนงานไปดำนา นะครับ ใครมาใครมาใครมาโจ้กกอกมาเลย พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งอ๋อพนักงานเออนะครับผมคนงานหลกกล้ามาแล้วนะครับคนงานหลกกล้ามาแล้วนะครับผม คนงานหลกกล้ามาแล้วนะครับ คนงานหลกกล้ามาแล้วนะครับโอ้ คนหลกกล้ามาแล้วโจ้จกจอก
จะมายังไม่สิตกน้ำ
นั่นน่ะ
เรามาเล่นวิชิตตกน้ำกันวันนี้
มาเอาผีที่ตกน้ำแล้ว
มาอย่างโจ้ มาอย่าง
มายังพิชิตตกน้ำ
โอ้
มาเอาผีที่ตกน้ำแล้วสั่น
คำสั่งของคุณพี่นัตตี้ นะให้เอาพิชิตลงน้ำ
มีใครตามมาอีกเลยฮะ พี่โจมาออกมากี่โมงครับพี่โจ
ผู้ใดมาอีกนะผู้ใดมาอีกเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ มาแบกคนงานลกกาแล้วผู้ใดเพิ่นกำลังลกกาอยู่ผู้ใด
กินข้าวไว้กินข้าว
บ่ได้ให้กินก่อนเด้อต้องเฮ็ดงานก่อนเด้อ
ตามมา
นั่นนั่นนั่นสิมาดึง มามาเฮ็ดบ่ฮู้จักความเถอะล่ะ
วางขาลงแล้วล้างโคกันหน่อยค่ะนั่นตัว ว่ามันแต่รถดีหรือเปล่า
ไปลกกาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพากันไปลกกาก่อนพุ่นน่ะ เออ อะไรครับโน่นครับโอ้เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับพี่อนุวัฒน์นะครับ โน่นนะครับ ลงเลยครับลงเลยครับลกกาครับ
บ้านกันเที่ยงเมื่อวานเอาไปชั่วนะ เขาค่อยถึงไปหาพวกคุณ
ป้า ป้า
ชิดชิดถามแล้วขึ้นจากโมงนะ
หมู่บ้านมึงกันเที่ยง
เที่ยงมันบอก
เออ
เที่ยงเที่ยง
เป็นเที่ยง
โอ้โหบ้าน
อันนี้อันนี้แผนกแม่ครัวนะครับแผนกแม่ครัวเอาเร็ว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 เฮ็ดหยังกับเฮ็ดเด้อ
ยากเลย จกเล็กจกเล็กนี่กันแล้วได้กันน่ะแล้วกระเทียมน่ะ
ซกเล็กซกเล็กก็กินได้บ่ล่ะครับ
กระเทียมก็โคกเลย กระเทียมเลยป่ะ
กระเทียมกันนะในถุง
ผมผู้ใดมาอีกไปเบิ่งเด้อไปเบิ่ง
เอาไว้เพื่อนเอาไว้เพื่อน
พักกันมาแต่ไสอีกไปแม่โลก้าแม่โอ้ยเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ไปไปไปโลก้าไปโลก้าเขาเจ้าทาอยู่พุ่นอ่ะคนงานขาดอยู่
โอ้โหคนงานขาดพอดีเลย
เออ
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ผมเป็นคนขับรถนะครับ
เอาใส่กระเทียมแล้วมาให้ได้กระเทียม
เอาเจ้าไปใส่กุญแจรถอ่ะ <laughs> คอยล็อกรถไปแล้ว
ขึ้นดำนาโอ้โหดำนา
ว่างเสย <laughs> นี่ครับแม่ครัวต้อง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 ไปบวกอันต่อคลิปอีกมานี่ซ่าไปอีกมานี่โอ้ตาย
น้ำหนา
เฮ็ดยังครับนี่ อันต้มหมูป่ะครับ
เล่นขายของ
ฮะจะต้มหมูป่ะนี่ โอ้ยน้ำมันแหม่ใส่หลายโพด
เฮ้ย
อากาว่าคุณไอ้อ้วนเลยเห็นป่ะ
บ่แม่นทอดไข่เด้
โอ้อันนี้ต้มหมูเหรอครับมันทอดหมูดอกดิ <laughs> นะครับ อันนี้แผนกแม่ครัวนะครับ แม่ครัวล้างมือไปละแม่ครัว
ล่างให้ยัง
<laughs> มันสิบ่แซ่บบ่โอ้มีมีเมนูมีเอ่อทอดหมูนะครับตำบักหุ่งก้อยหอยนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นพ่อครัวนะครับ มื้อนี้เป็นพ่อครัวนะครับเล่าบ่สบายนะครับ <laughs> ลีลีอยู่พุ่นเหรอครับ
เราเห็นคนร้ายแล้วเราโทษค่ะ
ไปโจ้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเถอะโอ้ยต่ออุปกรณ์อยู่นั่นยังไม่สิได้เฮ็ดเวียกกันนะ
โจ้มากับใคร
โอ้ยอ๋อ
โจ้เห็นว่ามีสาวๆมากับโจ้นี่สาวๆเยอะใช่ไหมโอ้โจ้นี่สุดยอดเลยนะครับผมสาวๆมาด้วยพาสาวๆมาด้วย
ไปไป
เป็นไงคิดถึง
เฮ็ดงาน
น้องโจ้คิดถึงวังเยี่ยมเหรอ
วันนี้ลุงพล
หรือว่ามีคำสั่งใครมา มีคำสั่งใครมาหรือเปล่า
ก้อยหอยให้
ให้มาเอาให้มาเอาชิดตกน้ำเหรอหรือยังไง
ลูกพี่นายสมเกียรติ
ฮะ
คำสั่งลูกพี่
คำสั่งลูกพี่มา
น้
อ๋อจะเอาโจ้จกออกลงน้ำโจ้เอากางเกงมาไหม
ำจะเอาพี่ซิดลงน้ำพี่นายสมเกียรติสั่งความมา
โจ้เอากางเกงมาเนี่ย
อย่ามาใส่ไล่
สวัสดีครับผม
ไงไงมัวเหตุการณ์อยู่อยู่ในศาล
ตัวโกหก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 
บัวก็ไปศาล
โกหกไม่ดีนะน้องโกหกไม่ดีนะ
ไม่ดีได้
พูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริง
ข้าวด้วยกันเอ
เออโกหกนะเนี่ยเออ
โกหกนะ
เออเออโกหกโกหกนะอย่าโกหกนะ
โกหก
ครับผม
ตกน้ำ
เออบัวก็ไปกินข้าว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว มันไม่มีใครสั่งมาหรอกโจ้แผนการมันร้ายไอ้โจ้มันร้าย
อาทิตย์แฉนะ
เออโจ้มันร้ายนะเฮ้ยมันร้ายนะ
แฉเลยนะ
นะงานการไม่ทำนะครับ เอาเพิ่นบ่ได้ให้มาถ่ายคลิปนะครับปุ่นนะครับล่องหน้าไปครับ
ส่งข้าวมาแล้วเตรียมแล้วในสงขาสั้นนี่ลงลุยหน้าเลยนี่
ไปไหมครับ อยากได้ภาพต้องลงเองครับ ผมสิมาถ่ายผู้อื่นบ่ได้เด้ครับ ไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไปไปบุญลงหน้าบุญลงให้ลงหน้ามันเฮ็ดแล้วเร็วเร็วเร็ว
จะให้แอดชิดเป็นตัวอย่างก่อนครับผม
ผมเฮ็ดแล้วผมเฮ็ดแล้วไปไปอย่าสิมาเอาตัวอย่างเพิ่งมาลงก่อนครับ ผมคนละแผนกครับคนละแผนกไปเลยครับเชิญครับ คนบึงการจังได้โลกาเพราะเป็นเจ้านี่ไปไปไป โอ้อยู่กรุงเทพโดน อยู่กรุงเทพโดน โอ้ตาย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 แล้วตายแล้วบัดนี้
ไม่เอาร่มมาด้วยอ่ะ ร่มบ้าน
พี่อนุวัฒน์พี่อนุวัฒน์ จะจะจะกลับไหมวันนี้หรือจะนอนนากับสายบุญอีก
อืม
นะครับ
นอนนาไหม
นอนนาไหม
สงสัยจะกลับ
กลับเหรอ
เพราะเห็นว่าพี่เสือเขาจะไปลำ
อ๋อพี่เสือจะไปลำ
ใช่ไหมได้ข่าวมาจากทางโน้นแล้วใช่ไหม
ใช่พี่เสือจะไปลำ
เออได้พอได้ข่าวมาผมก็เลย เขาบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วเห็น
เอฟซีให้
เขาบอกว่า
รำกับน้องน้ำมนต์ตอนเย็นก็วันนี้อยู่แค่ครึ่งวัน
อ๋อนี่อยู่ครึ่งวันเอาครึ่งวันเองเหรอบ่ายสามค่อยกลับไหม
ไม่ทัน
แท็กซี่ผมจะผมเรียกมาแล้ว
แล้วผมจะไปถ่าย
อะไรนะ
เรียกแท็กซี่มาให้แล้ว
เรียกแท็กซี่มาด้วย
เขาจะบอกแท็กซี่จาก
เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เสือไปลำ ตอนเย็นนี้
เอฟซีเกาหลี
ผมก็เลยรีบเดินทางมา
ผมมารับ
เพื่อจะมา
มารับไปลำ
มาดู
มาดู
เอ้า
พอดีเห็นสายบุญนอนเขาบอกนอนเถียงนา
เออนอนนอนนานอนนา
ส่วนบางชิดนี่นอนโรงแรม
ไม่ใช่ชิดนอนบ้าน
อ้าวนอนบ้านเลยนึกว่าโรงแรมเห็น
ขับรถไปกลับ
ไปกลับ
ส่งคนงานครับ
ทุกวัน
เอ้ยขอรับคนงานมาทุกวัน
จริง
ผมนึกว่านอนโรงแรม
ขยันขนาดนั้น
เมื่อคืนผมดูอยู่เห็นเหมือนเหมือนเขา
เปล่าไม่ได้ขยันมันจำเป็น
ดูตาจะหลับแต่ไลฟ์สดอยู่
เขาเรียกนะ
ไลฟ์สดแต่จะหลับอยู่
ไม่ได้ขยันจำเป็นโดนบังคับเป็นไฟ
เมื่อคืนเมื่อคืนไม่รู้หลับหนี เอฟ ซี หรือเปล่าไม่รู้
ไม่มาก็ไม่ได้เขาไม่ตัวเองมีรถกระบะเขาไม่มีรถเก๋งเอามาไม่ได้นะก็เลยต้องมานะ
ไม่ได้ขยันครับ
เขาเรียกสมยอม
จำเป็น โอเคครับ
ไม่ใช่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ขับรถ
ใช่ขับรถ
สวัสดีครับ
เข้ามานะ